กราบสวัสดีครับพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่สักยี่สิบกว่ารายการยี่สิบเอ็ดรายการแบบประมาณนี้ได้ นะครับสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด หรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติม นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพิ่มกันได้นะครับนะเป็นรูปหลวงพ่อพระพิฆเนศ นะครับนะทุกกรณีนะครับนะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับพี่นะเบอร์อื่นอย่าไปหลงเชื่อนะครับนะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเราไปเชื่อมกันเลยครับพี่ นะครับรายการแรกครับพี่รายการแรกเป็นเหรียญพระพุทธ นะครับนะวัดเขาตะเขามีลงทองเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งหกนะครับนี่ เหรียญด้านหลังพศปีหนึ่งหก โอ้เหรียญห่วงเหรียญเรียบร้อยดีนะครับนี่ มีลงทองเหรียญพระพุทธวัดเขาตะเขา หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสองหมายเลขสองเป็นอ่าเม็ดแตงหลวงปู่ทวด นะครับเราเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดตรงนี้เหรียญสวยเดิมเลยนะพี่นี่ครับจมูกร้อยครบเลย จมูกโด่งมากนะครับนี่ เส้นเสียนเส้นอะไรเพียบเลย เม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิม วัดช้างให้หมายเลขสองนะครับ สวยๆเลยพี่สภาพสวยมากนะครับนี่ไม่ได้ใช้เลย ต่อไปหมายเลขสาม หมายเลขสามนี่เขาบอกเป็นอ่า กระดูกนะครับเราเป็นกระดูกแกะนะน่าจะเป็นพวก เขาป่ะ น่าจะเป็นเขาวัวเขาควายหรือเปล่า นี่ครับเนี่ยแต่พิมพ์เนี่ยพิมพ์เป็นพิมพ์อาจารย์เอียดวัดเขาอ้อนะครับนะทางใต้อะนะครับพี่ นะครับเป็นพระปิดตาปิดหู นะครับพุทธพุทธศิลป์ฝีมือนะครับพี่นะ handmade นะครับนี่ เป็นงาน handmade นะครับ นะครับนะสวยนะครับนี่อาจารย์เอียดวัดเขาอ้อสายใต้นะครับนะเก่าเดิมผิวหิ้งเลยนะครับ ตามซอกตามมุมมาดูพี่ บ้านนี้แบบยังมีอีกนะพี่นะยังมีอีกเดี๋ยวน้องไปจัดมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปจัดมาเรื่อยๆ หมายเลขสามนะพี่นะต่อไปหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นเหรียญอาจารย์นำนะครับมาวัดดอนศาลาพัทลุงนะครับปีหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่ครับอาอาจารย์นำพัทลุงสายใต้นะครับ ทองแดงลมดำ หมายเลขสี่นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขห้า หมายเลขห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รูปทรงนี้น่าจะเป็นอ่าหลวงปู่ศุขนะครับพี่นะน่าจะเป็นหลวงปู่ศุข หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับนะอักขระยันต์เดิมสวยดีนะครับ นี่ครับนี่เป็นรูปพัดยศ น่าจะใช่นะพี่นะหลวงพ่อเดิม ตรงนี้อ่านอ่าน อ่านไม่ได้เลยพี่ สวยดีนะครับนี่ประหลอดวิบวับเลยพี่ นะครับหมายเลขห้าครับพี่หมายเลขห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขหก หมายเลขหกเป็นเหรียญจอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เนื้อทองผสมองค์นี้ก็เนื้อหาใช้ได้ดีนะครับพี่นะเนื้อบึกบักถึงแม้ว่าจะ ผ่านการใช้มาเขาบอก ใช้มาเป็นสิบยี่สิบปีนะพี่นะสิบยี่สิบปี แต่ที่จริงแล้วมันเลี่ยมนะครับนะเลี่ยมแล้วปิดหลัง นะครับดูด้านหน้า ตอนหลังๆไม่ใส่ หมายเลขหกนะครับหมายเลขหก ต่อไปครับพี่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี่เป็นเหรียญพระพุทธนะครับนะเป็นเหรียญพระพุทธหลวงพ่อแก้วนะครับนะวัดเครือวันไอ้วัดพวงมาลัยนะครับพี่นะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน วัดเครือวันพระปิตาเนาะอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะรูปทรงคล้ายๆเลยนะพี่นะ รูปทรงคล้ายๆกันเลยพี่นะครับกับรูปเหมือนท่านเต็มองค์นะพี่นะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับสวยเดิม อืมนะครับนี่มีติ่งนะครับนี่มีติ่งบริเวณ อ่าแปดนาฬิกานะครับนี่ตรงนี้มีติ่ง หมายเลขสิบหกครับ ไอ้หมายเลข หมายเลขเจ็ดนะพี่นะหมายเลขเจ็ด นับมั่วนะพี่นะ ต่อไปหมายเลขแปดครับ นี่องค์นี้เก่าดีนะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลังมีจานเปียกนะครับพี่นะมีจานเปียกเป็นร่อง หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปดนะครับนะสวยเดิมมากครับเม็ดเล็กๆกำลังน่าใช้เลยพี่นะครับ ต่อไปครับพี่ หมายเลขเก้านี่หมายเลขเก้านี่ก็สวยนะครับนะ เป็นพระปิดตาเนื้ออ่าสวยเก่าเลยครับพี่ นะครับนี่เป็นหลังแบบนะครับนี่เป็นหลังแบบนะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อผงคุกลักนะ นะครับเนื้อผงคุกลัก นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่นะสวยๆเดิมๆเลย หมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นเหรียญลูกไข่หน้าตรงครึ่งองค์หลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่ศรี จิมทิสิริ สวยๆดีนะครับนี่ ประหลอดวิบวับวิบวับสวยดีครับพี่ มันหลอดสวยดีครับพี่นะครับผมองค์นี้หมายเลข เท่าไหร่แล้วพี่หมายเลขสิบต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับน้าแดง นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับน่าจะราวๆปี หนึ่งสามนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีหนึ่งสามนะครับสวยมาก นะครับนะ ประมาณปีหนึ่งสามนะครับพี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแจกแม่ครัวนะครับ เป็นเหรียญแจกแม่ครัว หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญดอกจิกนะครับแล้วเป็นเหรียญดอกจิกเหรียญพระพุทธนะครับ หลวงพ่อดิ่ง นี่นะครับนะสวยๆไม่บวมไม่เบลอนะครับนะเป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นี่เหรียญต่อไปนะได้ได้มาด้วยกันนะครับพี่ได้มาด้วยกัน สวยเดิมเม็ดตาเด้งๆเนี่ยพี่ เหรียญพระพุทธ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวฉะเชิงเทราครับ หมายเลขสิบสอง ต่อไปหมายเลขสิบสามนี่ครับนี่เป็นเหรียญข้างกระบอกด้วยนะพี่นะเป็นเหรียญข้างกระบอก หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเหรียญตรงยุค หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับสภาพสวยๆเลยพี่หมายเลขสิบสาม ข้างเรียบตรงยุคมากนะครับ นะครับมาดูแววตาดังมีชีวิตเลยนะพี่นะยังมีชีวิตเลย หมายเลขสิบสี่ครับหมายเลขสิบสี่เป็นเต่าใหญ่นะรุ่นสามรวยนะครับนะมีโค้ดเด้งๆผิวไฟ แดงๆนะครับ กระแสเหรียญวิ่งทั้งองค์ทั่วทั้งองค์เลยครับพี่นี่ อ่ะไปกันต่อนะครับหมายเลขสิบสี่ เต่าสวยนะพี่นะนานๆจะเจอสักทีนะครับนะพิธีดีนะครับนี่รุ่นสามรวย อ่ะนะครับผมไปกันต่อต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้านี่น่าจะเป็นเหรียญอ่าพระ อะไรพระปฐมเจดีย์นะ เนี่ยครับนครปฐมเนี่ยสร้างเมือง สองสี่หกห้าเหรียญสภาพสึกหน่อยนะครับ แต่รวมๆดูเก่าดูเส้นนะพี่ดูเส้นตรงบริเวณโกดตรงนี้นะพี่นะยังคมชัดอยู่เลยพี่ดู ลองเลือกลองชมกันดูครับพี่มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ลองดูนะครับ หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกนี่จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมปฐมนานนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สวยดีนะครับนี่หลังยันห้าด้วยนะครับพี่ หายากนะครับหมายเลขสิบหกนะครับพี่หมายเลขสิบหก ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธนะครับนะพรหมมุนีนะครับนี่สมเด็จสังฆราชแพรวสุทัศน์ นะครับปลุกเสก เหรียญก็หลังเหรียญเป็นหลุมอย่างนี้นะครับนะเป็นหลุม นี่ครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดนะ สมเด็จสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นี่ครับ สวยมาก เก่าดีนะพี่นะสีออกคามๆนะเนี่ย นะครับหมายเลขสิบแปด นี่ครับพี่อ่านะครับผมหมายเลขสิบแปด สวยมากครับเป็นเหรียญชินราชเหรียญกลม เหรียญสภาพหิ้งเดิมดีนะครับนี่ บานๆเลยนะครับหมายเลขสิบแปด ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่จะเป็นพระอ่าเขาเรียกพระอะไรนะพี่นะเป็นพระ พระชัยใช่ไหมพี่เป็นพระชัยพระไอ้พระพุทธกวักพุทธกวักนะครับนะพุทธกวัก นะครับนะสไตล์แบบนี้ก็น่าจะเป็นอ่าทาง วัดสุทัศน์ไหมพี่ นะครับนะเพราะว่าเนื้อโลหะเขาเนี่ย นะครับจะเหมือนพวกคล้ายๆพวก อ่าอินโดจีนพวกอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับพี่นะเนี่ย เนื้อแบบนี้เก่าหมดนะเก่ามากนะครับพี่เนี่ย เหลืองอมเขียวเลย หมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบแปดหรือสิบเก้านะพี่หมายเลขสิบเก้านะพี่องค์นี้ หมายเลขสิบเก้า ผิวสวยหน้าเดิมดีนะครับนี่ ต่อไปหมายเลข ยี่สิบนี่ครับนี่ ยี่สิบนะครับวันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับร้านรูปหล่อโบราณเป็น อันนี้จะเป็นพิมพ์อ่าสามชายนะครับ นี่พี่ดูเนื้อนี่โอ้โห โอ้โหนี้มีเม็ดแร่นะครับนี่มีเม็ดแร่นะพี่นะ ไอ้ตอนแรกน้องส่องไม่เห็นนะพี่ เนี่ยครับพี่เห็นมีเม็ดแร่นะมีเม็ดแร่นะครับนี่ โลหะสวยมากครับ ต่อไปครับพี่รายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ รายการสุดท้าย ช่วง สายๆบ่ายๆช่วงบ่ายๆพบเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นะอีกครั้งหนึ่งดูองค์นี้เนี่ยพี่ดูองค์นี้ก่อนนะครับนี่ เก่าบึกเลยพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่อ่ะ เอาวันนี้ก็มียี่สิบเอ็ดรายการนะครับพี่สนใจรายการใดติดต่อสอบถามนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ เบอร์โทรครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยนะครับเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับสวัสดีครับ